ช่อง Kendo Kidza อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับช่อง Kendo Kidza อยากหาเรื่องทำซ่าก็มาดูช่อง Kendo Kidza วันนี้ Kendo รีวิวของจะมารีวิวกล่องสุ่มกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มขนมนะครับ ใน Facebook นะครับ นี่ เรามาดูกันเราหยิบของ เขาก็จะใส่ไอ้ bubble กันกระแทกมานะครับ ตกความ <laughs> มาข้างในเฮ้ยมันมีกล่องสุ่ม เป็นชื่อร้านนะครับ กล่องสุ่มตั๋วขายถูก
ตัวครับ
จั่วครับ
ร้านตัวขายถูก
โอเค ไป
กล่องสวยดีนะ
ใช่ หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวจะหยิบของชิ้นแรกออกมานะคะผมเป็นของญี่ปุ่น อันแรกเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นแบบอะไรอบแห้งไม่รู้นะ
น่าจะเป็นมันฝรั่งเนาะ
นี่เป็น ดูจากหน้าซองแล้วเหมือนมาม่าครับ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันครับ อะไรเนี่ย ขนมอะไรไม่รู้ครับ ของญี่ปุ่นอีกแล้ว โอ้โหเป็นของญี่ปุ่นล้วนเลยครับ อะไรเนี่ยมัชเมลโล่ครับทุกคนสองอัน นี่อะไร เป็นไม่คล้ายๆโคลามาแต่ไม่ใช่ครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ให้เยอะเยอะนะอันนี้เป็นเหมือนแบบแครกเกอร์ไอติม
คล้ายวาฟเฟิลเนาะ
วัฟเฟิลแบบกรอบๆไอติมโคนอ่ะ อันนี้มันมีหลายชิ้นมากเลย อะไร
อะไรอ่ะหันมาดูหน่อยสิ
เป็นอะไรไม่เป็นขนมรสทุเรียนครับ
อืม อ่านไม่ออกสักอันหนึ่ง
อันนี้เป็นมัชเมลโล่ ไส้บลูเบอร์รี่ครับ อันนี้มาม่าอันนี้เมล็ดแตงโมครับ อันนี้เป็นโอคล้ายๆโอริโอแต่ไม่เหมือนลายไม่เหมือน อันนี้เป็น เม็ดอะไรไม่รู้คล้ายเม็ดถั่ว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นขนมวุ้นๆอะไรสักอย่างเยลลี่เลย อันนี้ขนมปังกรอบครับ เหมือนกันครับผมจะรีวิวแบบไวๆนะครับเพราะมีหลายชิ้นมาก อันนี้คล้ายๆแครกเกอร์ครับ
เยอะมากเลยนะเนี่ย
แครกเกอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้อบแห้งนะ เหมือนกับอันนี้ เต็มโต๊ะเลย ขอวางไว้ข้างล่างครับ มัชเมลโล่ ถั่ว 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 แครกเกอร์ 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 ไม่น่าใช่ อันนี้ถั่ว อันนี้แครกเกอร์ เม็ดแตงโม ถั่ว คือ แครกเกอร์ ถั่วลันเตา
เยอะมาก
ถั่วธรรมดา มาร์ชเมโล่ มาร์ชเมโล่ คล้ายๆโคลามาร์ช นี่ครับของทั้งหมด เยอะมาก มีขนมกินแล้วครับทุกคน
คุ้มไหมครับ100 บาท
คุ้มมากเลยครับ
ส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรี คุ้มกว่าร้านก่อนๆอีกครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปไป มา ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับของกล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี่
กล่องสวยด้วยเนาะ
ใช่ เป็นกล่องของร้านเขาเลยนะครับ นี่ เอาไปใส่อย่างอื่นต่อได้ สำหรับการรีวิวกล่องสุ่ม ได้ของมาเยอะมาก
ลองแกะชิมสักอันสิครับ อันไหนที่ว่าน่ากินอ่ะ
น่ากินน่ากิน
อันไหนที่แบบเห็นแล้วอยากกินลอง แกะดูสิ
เห็นแล้วอยากกิน
หรือว่าสงสัย
เดี๋ยวสงสัยอะไร สงสัยไอ้นี่ครับที่มันเป็นไอ้คล้ายๆผลไม้ครับ แล้วก็ถุงเป็นลายตีนแมวครับ กินกัน โอ้คล้ายๆผลไม้เลย ลองดูกันไส้ละ นะ ใช่เลยขาวๆหวานๆครับ
นมไหม
หวานครับ
ไหนโชว์ตัวให้ดูหน่อยสิ เข้าปากเลยอ่ะ โอเค ก็คล้ายๆเนาะ แต่อาจจะไม่ใช่ช็อกโกแลต ไส้ช็อกโกแลตแค่นั้นแหละ
ได้ของเยอะมากแล้ว มีของกินหลายวันเลย อันนี้ซองใหญ่สุด อันนี้ใหญ่สุด โอเคสำหรับที่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง บ๊ายบาย